นด้วยใจมุ่งมั่นไม่เฉยเลยละ อย่าคิดกอบโกงกินปลิ้นปล้อนสลับซับซ้อนซอกซอนไปดะ คอยจ้องแต่จะเอาของเขาคิดชั่วมัวเมาเฝ้าคอยหาจังหวะ ทั้งช่อชนเจนจบครบถ้วนไว้ยังไม่ควรเดียวจะด่วนมรณะ อันว่าชาติศาสตร์กษัตราเราต้องบูชาวันทาคารวะ เกิดในแผ่นดินถิ่นสยามไทยทุกรูปนามต้องมีความเสียสละ ชาติมีภัยคนไทยร่วมกู้หาทางฟื้นฟูช่วยกันบูรณะ ละชั่วทำดีกันเถิดกุศลจะเกิดเลิศยิ่งจริงนะ วันก่อนนี้ทำดีพอประมาณแต่วันนี้ทำดีกว่าเมื่อวานด้วยใจมุ่งมั่นไม่เฉยเลยละ